สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ผมชื่อเบคอนครับ วันนี้มาสนุกมากเลยครับ
น้องเบคอนทำอะไรมั่งคะ
ระบายสีแล้วก็วาดรูปครับ
ค่ะฝีมือเป็นยังไง
ก็
เอามาโชว์หน่อย
หน่อย
รูปที่วาดหน่อยครับ
สองรูปครับ
รูปแรกเป็นยังไงคะมีอะไรบ้าง
รูปแรกเป็นโปเกมอนครับ
อืม
โปเกมอนชื่อว่านิว ส่วนอันนี้ก็เป็นโปเกมอน อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้ อันนี้ก็ชื่ออะไรไม่รู้
แล้วด้านหลังมีรูปด้านหลังอีกรูปหนึ่ง
เห็นร้านเพจ ข้างหลัง
ค่ะ
ข้างหลังน่าจะชื่อว่าลูเกีย อันนี้ลิซาดอน
อ๋อ
อันนี้ตัวอะไรไม่รู้
โอเค วันนี้อยากชื่นชมอะไรตัวเองมั่ง
เก่ง
เก่งชมว่าตัวเองเก่งปรบมือค่ะขอบคุณค่ะ